สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถึงบทที่ 5 นะคะเพื่อนๆค่ะวิชาสังคมหรือว่า samhällskunskap นะคะ samhällsorientering เนาะบทที่ 5 เราจะมาคุยกันเรื่อง monarki นะ monarki ก็คือสถาบันกษัตริย์ในสวีเดนนั่นเองก็คือ เขาเรียกอะไร มีราชาเป็นกษัตริย์ แต่ไม่มีอำนาจทางการเมืองนั่นเองเหมือนประเทศไทยนะเขาเรียกว่า monarki นั่นเองว่าไงประเทศที่มีกษัตริย์นะกษัตริย์ครองประเทศนะก็คือเขาเรียกว่าจะเรียกว่า monarki นะก็คือสถาบันกษัตริย์นั่นเองนะ ก็เหมือนกับประเทศไทยนะเพื่อนขานะมีกษัตริย์นะสถาบันกษัตริย์นั่นเองเนาะ ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีกษัตริย์ก็คือเหมือนกับอเมริกาก็คือเขาจะใช้ระบบแบบว่าประธานาธิบดีนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาเนาะแต่ถ้าเป็น monarki เขาเรียกว่าถ้าเขาพูดเรื่องของ monarki ก็คือสถาบันกษัตริย์นั่นเองเพื่อนขาเนาะ มีกษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองเนาะ ระบบ กษัตริย์ของสวีเดนคืออะไรเพื่อนขาสวีเดนใช้ระบบการปกครองแบบ รัฐธรรมนูญราชาธิปไตยนั่นเอง หรือว่า constitutionell monarki นั่นเองสั้นๆว่า monarki เพื่อนขาเนาะ ซึ่งหมายความว่า มีกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศหรือว่ารัฐนั่นเองนะ statschef นะเขาเรียกว่า statschef ก็คือ มีประมุขของรัฐนั่นเองเนาะ แต่ไม่มีอำนาจทางการเมืองครับเพื่อนขาเนาะอำนาจบริหารอยู่ที่รัฐบาลหรือว่า regeringen และรัฐสภาหรือว่า riksdagen นั่นเองเพื่อนขาเนาะ บทบาทของกษัตริย์ในสวีเดนเพื่อนๆขาเนาะพระมหากษัตริย์ในสวีเดนณปี 2 ปีนี้นั่นเองนะปี 2025 ก็คือชื่อว่า พระราชาคาร์ลที่ 16 กุนสตาฟนะหรือว่าคอลกุนสตาฟ 16 นั่นเองเพื่อนขาเนาะเป็นองค์ที่ 16 นั่นเองเนาะทำหน้าที่เชิงพิธีการเท่านั้นเช่น หน้าที่นะอันนี้หน้าที่คือ uppgifter คือหน้าที่นะอันนี้คืออธิบายนะคืออันดับแรกคือเป็นประมุขของรัฐหรือว่า statschef นะ statschef ก็คือแสดงถึงความเป็นหนึ่งของประเทศนั่นเองนั่งตำแหน่งนั่งแท่นนั่นเองนั่งแท่นก็คือเป็นกษัตริย์เนาะ ที่สองก็คือเปิดประชุมรัฐสภา öppna riksmötet ก็คือกล่าวสุนทรพจน์เปิดประชุมประจำปีเนาะอันนี้หน้าที่ของกษัตริย์เนาะ ถัดมาก็คือเป็นตัวแทนประเทศในต่างประเทศนะคือไปเยือนต่างประเทศรับแขกจากต่างแดนนั่นเองนะอันนี้คือหน้าที่ของกษัตริย์และราชวงศ์เนาะ ถัดมาก็คือเป็นผู้อุปถัมภ์องค์กรต่างๆเนาะ beskyddare เช่นองค์กรการกุศล การศึกษา กีฬา และก็อื่นๆเนาะ ถัดมาคือเป็นแบบว่าหน้าที่คือมอบรางวัลนะอย่างเช่น Nobelpris ก็คือรางวัลโนเบลนะทุกปีนะรางวัลโนเบลคือ ได้รับคือ กษัตริย์ก็คือทำหน้าที่มอบรางวัลนั่นเองนะพระองค์ทรงมอบรางวัลโนเบลทุกปีเหมือนที่ว่าเนาะ กษัตริย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายนะกษัตริย์ไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายไม่มีสิทธิ์แต่งตั้งรัฐบาล หรือใช้กองทัพอำนาจทั้งหมดอยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็คือพูดง่ายคือกษัตริย์คือนั่งแท่นมีตำแหน่งมีตำแหน่งนะมีตำแหน่งแต่ก็คือไม่มีอำนาจทางการเมืองใดๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก็เหมือนกับประเทศไทยเหมือนกับประเทศไทยเนาะ กฎหมายเกี่ยวกับราชวงศ์นะกฎหมายเกี่ยวกับราชวงศ์เนาะก็คือพระมหากษัตริย์และราชวงศ์เนี่ยจะอยู่ภายใต้กฎหมายพื้นฐานที่ชื่อว่าอันนี้คือตามที่เราเรียนไปบทที่แล้วนะเกี่ยวกับกฎพื้นฐานของประเทศสวีเดนมีอยู่4กฎนะเพื่อนขานะมี4กฎหนึ่งในนั้นก็คือกฎเกี่ยวกับ Successionsordningen หรือว่า SU นะคือกฎหมายการสืบราชสันติวงศ์นั่นเองอันนี้ก็เป็นกฎหมายพื้นฐานนะครับคือกฎหมายว่าใครจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนั่นเองคือเขามีกฎมาแต่ไหนแต่ไรนั่นเองนะคือเขาก็ทำตามกฎนั้นต่อไปนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ กฎหมายนี้ก็คือใช้กำหนดว่าเหมือนที่นายพูดคือใช้กำหนดว่าใครจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคือไม่เกี่ยวนะคือเอาคนพี่เอาคนพี่เอาคนพี่เอาคนคนที่เกิดก่อนเพื่อนแล้วก็คนที่เกิดก่อนเพื่อนคือคนนั้นก็จะคือสืบราชสมบัติต่อไปไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะ นั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ โอเคนะคะคือตั้งแต่ปี 1980 นะคือสวีเดนใช้ระบบการสืบราชสมบัติแบบเท่าเทียมทางเพศเหมือนที่นายพูดนะคือ könsneutral นะ könsneutral tronföljd ก็คือหมายความว่าเจ้าหญิงก็สามารถขึ้นครองราชย์ได้แต่ถ้าเป็นที่ไทยคือจะเป็นเจ้าชายอย่างเดียวที่สามารถขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดานู่นนี่นั่นนะแต่คือสวีเดนเนี่ยคือ เจ้าหญิงก็สามารถขึ้นครองราชย์ได้นะครับเพื่อนๆขาเนาะก็คือความเท่าเทียมทางเพศนั่นเองเนาะตัวอย่างเช่นนะคือ มกุฎราชกุมารวิกตอเรียนะหรือว่าเขาเรียกว่า kronprinsessan วิกตอเรียคือคนพี่นั่นเองนะคนพี่คือผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นราชินีองค์ถัดไปหลังจากที่กุสตาฟสละราชสมบัตินั่นเองก็คือ kronprinsessan วิกตอเรียก็คือจะนั่งแท่นเป็นราชินีองค์ต่อไปของประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะอันนี้คือมันก็เป็นไปตามกฎหมายพื้นฐานก็คือ SU เนาะ SU คือ1ใน4กฎหมายพื้นฐานของประเทศสวีเดนนั่นเองเนาะ เอาราชวงศ์นะราชวงศ์สวีเดนเนาะก็คือ ราชวงศ์ปกครองอยู่ในปัจจุบันก็คือราชวงศ์เบนาดอตเนาะเบนาดอตเบนาดอตอันนี้คือไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเบนาดอตเนาะเริ่มตั้งแต่ปีคศ 1818นะโดยมีกษัตริย์องค์แรกคือคอล โยวานชาวฝรั่งเศสเนาะ อันนี้คือชื่อของราชวงศ์พระบ้านกาก็มีคอลคอนกุลสตาฟ16นะก็คือองค์ปัจจุบันก็คือเป็นกษัตริย์นะคอล16กุลสตาฟก็คือ กษัตริย์องค์ปัจจุบัน ซินเวียก็คือราชินีนะสมเด็จพระราชินีหรือว่า Drottning นะ Drottning เพื่อนๆขานะคือซินเวียเนาะ วิกตอเรียวิกตอเรียคือมกุฎราชกุมารนะหรือว่า kronprinsessan คือคนที่จะเป็น ราชินีองค์ต่อไปนะ ดอเนียนดอเนียนก็คือเจ้าชายพระสวามีก็คือ prince ก็คือ พระสวามีของวิกตอเรียนั่นเองนะ เอสเตเล่เอสเตลเอสเตลก็คือ พระธิดาก็คือเจ้าหญิงก็คืออันนี้คือเป็นคนพี่นั่นเองลูกของวิกตอเรียคนพี่นั่นเองนะก็คือจะสืบราชสมบัติต่อจากวิกตอเรียนั่นเองก็คือจะเป็นคนนี้นะคือเอสเตลนะ เอาเรามาดูคำศัพท์นะคำศัพท์ในบทนี้กันนะครับท่านขาคำศัพท์ที่สำคัญคือ monarki นะ monarki คือระบบกษัตริย์นะครับ monarki คือระบบกษัตริย์เนาะ Konstitutionell monarki คือราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเองนะยากอย่าง Statschef ก็คือประมุขแห่งรัฐนะประมุขของประเทศแล้วกันประมุขของประเทศแล้วก็คือ statschef Kung ก็คือพระมหากษัตริย์ Drottning ก็คือพระราชินี Kronprinsessan ก็คือ kronprinsessan ก็คือมกุฎราชกุมารกุมารี Kronprinsessan มกุฎราชกุมารีผู้หญิงเนาะ Tronföljd เฟย Tronföljd ก็คือการสืบราชสมบัตินะอันนี้คือเป็นการต่อคือการนะก็เรียกตามนะตาม följ ก็คือตามเนาะอันนี้คือราชสมบัติ Successionsordningen หรือว่า SO ก็คือกฎหมายการสืบราชสมบัตินั่นเองนะกฎหมายพื้นฐานนะอันนี้คือกฎหมายพื้นฐานเนาะ Öppna riksmötet ก็คือการเปิดประชุมรัฐสภา Besöka andra länder ก็คือไปเยือนต่างประเทศ Hovet ก็คือราชสำนักนะ Hovet ราชสำนัก Kungafamilj ก็คือราชวงศ์นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะโอเคสรุปท้ายบทนะสรุปก็คือระบบกษัตริย์ของสวีเดนเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์ประชาชนยังคงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดผ่านระบบรัฐสภาความรู้เรื่อง Monarki จึงสำคัญทั้งในเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของประเทศนั่นเองค่ะเพื่อนๆขา นี่นะก็คือ Monarki นะ Monarki คือมันเหมือนกับประเทศไทยคล้ายกับประเทศไทยนั่นเองคือระบบกษัตริย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะรู้ไว้ใช่ว่าคือระบบสังคมของสวีเดนคือคล้ายกับระบบสังคมของไทยนั่นเองคือระบบกษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ